สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ กับผมนาย Khon phonloka เกษตรกรไทยใจสู้นะครับพี่น้องมื้อนี้จะมาตักขี้เลื่อยไม้ยางพารานะครับเนาะเพื่อจะทำก้อนเห็ดนะครับพี่น้อง ตะกร้า2ตะกร้านะครับเห็นบ่ครับพี่น้อง4ตะกร้าจึงได้100กิโลนะครับ4ตะกร้านะครับเนาะ4ตะกร้าก็คือได้100กิโลนะครับพี่น้อง ผมจะตักให้เบิ่งแล้วผมจะบอกสูตร ผสมก้อนเห็ดเนาะครับพี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับผมจะตักให้เบิ่งนะครับเนาะ ตะกร้านี่นะพี่น้อง ตะกร้าที่ผมจะตักนี่ก็คือ ใส่ให้เต็มนะครับพี่น้อง ใส่ให้เต็มเลยนะครับพี่น้องเอ้ย ใส่ให้เต็มมันจังนับไปได้100กิโลนะครับ4ตะกร้า ตักใส่ให้เต็มพูนเนาะครับเนาะใส่ให้เต็มพูนเลยครับ เอาพั่วนี่นะครับนี่ทุบลงจังซี่ครับพี่น้อง ตีให้แน่นๆครับให้มันเสมอปากกระตา เห็นไหมครับตีเสมอปากกระตาแล้วก็ตักใส่อีก ซักให้มันเต็มจังซี่ครับพี่น้อง ก็ทำแบบนี้ครับพี่น้อง นี่คือ25กิโลนะครับพี่น้องผมจะลากไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ ครับพี่น้อง เบิ่งฟังนี่ครับพี่น้องนี่ครับเป็นบ่ ผมกองไว้นี่ครับพี่น้อง กองไว้นี่คือแถวนี่คือ12ตะกร้าเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ12ตะกร้าผมจะทำในบ้านผมนะครับพี่น้อง ทำอยู่ในบ้านทำในครัวเรือนครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพี่น้อง อันนี้ผมจะสม ทำเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับพี่น้อง เพราะว่าเห็ดนางฟ้าเนี่ยมันตอบโจทย์ครับพี่น้อง <laughs> เห็ดนางฟ้าก็ได้เขาเรียกว่า ตลาดต้องการครับพี่น้องเอ้ยเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมกับบ่ปานใดครับพี่น้องเห็ดขาวขอนขาวก็ต้องการครับพี่น้อง แต่ว่าเห็ดขอนขาวจะทำยากในจักหน่อยนะครับเนาะ ผมจะเทให้เบิ่งครับพี่น้อง ความลงเลยแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับผมจะทำเป็นกองอย่างสี่ครับพี่น้องยับไปพุ่นครับ12ตะกร้าคือกันครับนี่รวมแล้วเป็น24ตะกร้า24ตะกร้าก็เป็น600กิโลครับพี่น้อง สมครั้งหนึ่ง600กิโลกะ ของผมสมครั้งหนึ่งก็ได้อยู่ 1,500 กว่านะครับพี่น้อง เบิดดีนะครับพี่น้อง 1,500 กว่าก้อนพอนะครับ อาจจะถึง 1,600 ก้อน สมครั้งเดียวครับพี่น้อง ทีนี้ผมจะแนะนำการทำก้อนเห็ดเนาะครับพี่น้องเนาะ แนะนำสูตรเนาะครับพี่น้องเนาะ <coughs> สูตรมีหยังแหน่ครับพี่น้อง สูตรก็คือ ถ้าสมทีละ 100 กิโลนะครับพี่น้อง 100 กิโลก็รำละเอียดนะ 5 ถึง 6 กิโลครับ อันแล้วแต่ฟาร์มเนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าฟาร์มผมใส่ 6 กิโลครับ บางฟาร์มมันก็ใส่ 5 บางฟาร์มมันก็ใส่ 6 ใส่ 7 ก็ยังมีได้ครับพี่น้อง แล้วก็ยิปซัม ที่นี่ยิปซัมครับพี่น้อง ยิปซัมนี่ใส่ 5 ขีดได้ครับพี่น้อง 5 ขีดหรือว่า <coughs> ครึ่งกิโลนะครับพี่น้อง ที่นี่พูไม้เนาะครับเนาะ พูไม้บางฟาร์มมันก็ใส่กิโลหนึ่ง บางฟาร์มมันก็ <coughs> ใส่ครึ่งกิโลนะครับพี่น้อง โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง อันพูไม้นะครับพี่น้อง บางฟาร์มมันก็ใส่ 5 ขีด บางฟาร์มมันก็ใส่กิโลนะครับพี่น้อง แต่ฟาร์มผมนี่ใส่ 5 ขีดครับพี่น้อง ที่นี่ก็ปูนขาว ปูนขาวพี่น้องสังเกตบ่ครับ ถ้าขี้เลื่อยทางหลังนี่ ขี้เลื่อยจังซี่แหละครับพี่น้อง นี่ ขี้เลื่อยเฮาจังซี่ครับ ว่ามันสกปรกเฮาก็ใส่ 1 กิโล ถ้าว่าบ่สกปรกเฮาก็ใส่ 5 ขีดหรือครึ่งกิโลนะครับพี่น้อง บัดนี้กากน้ำตาล กากน้ำตาลก็คือแก้วน้ำดื่มเฮานะครับ แก้วน้ำธรรมดาเฮานี่แหละเต็มแก้วครับพี่น้อง แล้วก็ดีเกลือครับพี่น้อง ดีเกลือก็ 2 ขีดถึง 3 ขีดก็ได้เนาะครับพี่น้อง ละลายใส่น้ำนะครับเนาะ กากน้ำตาลกับดีเกลือเอาลงใส่กันครับพี่น้อง ละลายใส่น้ำแล้วลดใส่กองนี่แหละครับพี่น้อง <coughs> ลดใส่กองที่จะผสมนะครับพี่น้องเอ้ย ลดใส่กอง เพราะว่าเฮาผสมในน้ำ เฮาเทสเบิ่งบัดนี้ วิธีเทสสมแล้ว วิธีเทสก็คือกำเนาะครับพี่น้อง กำขี้เลื่อยจังซี่ อันนี้ยังบ่สมนะครับเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆครับพี่น้อง กำแน่นๆจังซี่ครับพี่น้อง ถ้ามันย้อยออกง่ามมือจังซี่ คือมันเปียกเกินไปนะครับพี่น้อง น้ำหยดออกมานะครับ แต่ว่าถ้าว่าเฮากำแล้วมันแตกมาเป็นเสี่ยง เป็นเสี่ยงเนาะครับเนาะ เป็นเสี่ยงน้อยๆนะครับ มันจะพอดีครับ อันนี้บ่ทันได้ใส่น้ำ มันได้แตกเป็นผงจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเขาสิเห็นภาพดีเนาะครับเนาะ กำแฮงๆครับ มันสิแตกมาเป็นเสี่ยงน้อยๆครับพี่น้องเอ้ย อันนั้นคือว่าได้แล้วครับพี่น้อง <coughs> ถ้าเฮาสมนั่นเด้ซะ ถ้าเฮาสมอันแบบนั้นเด้ บัดนี้วิธีแก้ เวลาเฮาสมเปียกเกินไปนะครับ เวลาเปียกแล้วมันชื้นเกินไปนะครับพี่น้องเอ้ย เฮาก็แก้ง่ายๆนะครับพี่น้อง แก้กะขี้เลื่อยเฮานี่แหละครับพี่น้อง เอามาโฮยใส่ เอามาโรยใส่เนาะครับ เพราะว่ามันเปียกเกินไป เฮาก็เอาความแห้งเข้าไปใส่ใหม่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่จำเป็นบ่ต้องใส่หลายเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าสูตรอาหารนี่ นิดหน่อยๆมันก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง เฮาบ่จำเป็นต้องไปเติมใส่อีก สูตรอาหารนะครับพี่น้องเอ้ย นิดนิดหน่อยๆบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเนาะ ผมอยากให้พี่น้องป้องปายเบิ่งมานำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ สูตรอาหารผมทำไปก็ดี โอ้ นะครับพี่น้อง ผู้อาหารอยู่พุ้นแหละ แต่ว่าผมบ่ทันได้ติด ต้องติดชั่งให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องเอ้ย ให้มันตามสูตรตามหยังของเพิ่นนะครับพี่น้องเอ้ย เวลาเห็ดออกมันจั่งออกทนออกนานนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เฮ็ดตามแบบนี้มันก็บ่ออกทนออกนานครับพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดแบบนี้มันก็ได้ออกทนออกนาน ถ้าใส่อาหารเสริม คันรำละเอียดก็ต้องใส่รำละเอียดนะครับ บ่แม่นว่าฮำกลางนะครับพี่น้อง บางคนว่ารำละเอียดเป็นฮำกลาง บ่แม่นนะครับ คล้ายๆกับแป้งนะครับพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสูตรนางฟ้านะครับเนาะ บาดนี้ผมสิแชร์ประสูตร สูตรอันเป็นเห็ดขาวครับพี่น้อง ฟังเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดขาวนี่ เห็ดขาวนะคล้ายๆกันแต่บ่คือกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องถ้ามีปากกาก็จดไว้เนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมบอกสูตรไปนี่ก็คือ ผมทำแล้วมันมี เขาเรียกว่า มันตอบโจทย์ครับพี่น้อง ตอบโจทย์จังไดก็คือว่ามันออกดีครับพี่น้อง เห็ดขาวนะครับเด้อ ที่นี่นะครับเนาะ เห็ดขาวกับขี้เลื่อยไม้ยางพารานี่แหละครับ 100 กิโลนะ บาดนี้รำละเอียด บ่แม่นว่า 5-6 โลนะครับ บาดนี้ที่นี่เพิ่นสิ 7-8 โลพุ้นนะครับ 7-8 โล อาจถึง 10 โลก็ได้เนาะครับเนาะ บางฟาร์มเพิ่นใส่ 10 โล เพราะว่าเห็ดขาวจะได้เปิดปากตัดปากถุงนะครับพี่น้อง แต่ฟาร์มผมเนี่ยใส่ 8 โลนะครับเนาะ ใส่ 8 โลก็บ่ถือว่าเสียหายนะครับเนาะ อยู่ระยะกลางนะครับเนาะ อาจจะบ่ถึงดีเนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าเราใส่หลายเกินไป เห็นเวลาฤดูร้อนนี่ มันจะเป็นเหล่าโทเด้อครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเกินไปนะครับพี่น้อง เพราะว่าเราทำบ่แล้ว ถ้าเราทำเสร็จวันเดียวเนี่ยบ่เป็นหยังครับ ถ้าเราหลายๆเป็นอาทิตย์เนี่ย ความหมักหมมความฮ้อนนะครับ มันสิเป็นเหล่าโทเลยครับ มันสิมีกลิ่นขึ้นมาเลยครับพี่น้องเอ้ย ที่นี่ก็คือยิปซัมมาเนี่ย ยิปซัมผมใส่โลหนึ่งครับพี่น้อง ภูไม้ผมก็ใส่โลหนึ่งนะครับพี่น้อง มานี่คือโลหนึ่งต่อโลหนึ่งเพิ่นสิขึ้นมาเลยได้ครับพี่น้องเอ้ย บาดนี้เป็นเขาเรียกว่าข้าวปายครับพี่น้อง ข้าวปายนี่ผมใส่ 100 กิโล เดี๋ยวผมสิใส่ขี้เลื่อยไม้ยางพารา 100 กิโล ข้าวปายครึ่งกิโลนะครับพี่น้องเอ้ย ต้องใส่ข้าวปายอีกเด้อครับพี่น้องเอ้ย ที่นี่บ่แม่นใส่ว่ากากน้ำตาลครับ บาดนี้ใส่น้ำตาลทรายแดงได้พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำตาลทรายแดงได้ครับ บาดนี้ใส่น้ำตาลทรายแดง ทรายแดงครับพี่น้อง บางฟาร์มเพิ่นใส่โลหนึ่ง บางฟาร์มเพิ่นใส่ครึ่งกิโล แต่ฟาร์มผมใส่ครึ่งกิโลก็พอ เพราะว่าน้ำตาลทรายแดงเพิ่นจะมีรสชาติหวานได้ครับพี่น้องเอ้ย น้ำตาลทรายแดงเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง บางฟาร์มเพิ่นก็ใส่อันกากน้ำตาลได้ แต่ว่าฟาร์มผมบ่ใส่ครับพี่น้อง ผู้ใดพี่น้องคิดว่าดีก็ใส่เนาะครับเนาะ บ่เป็นหยัง บ่ถูกบ่ผิดดอก อันบ่ถูกแล้วก็บ่ผิดดอกครับพี่น้อง อันนี้แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องป้องปายกะหยิบ ที่นี่กับปูนขาวก็ใส่กิโลหนึ่งครับพี่น้อง เป็นโลเลยนะครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปูนขาวนี่มีหลายอย่างนะครับเนาะ พอเปิดปากออก เปิดตัดปากถุงออกนะ เวลาเปิดนะครับพี่น้องเอ้ย กะดีเกลือกะ 2 ขีดคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย น้ำตาลน่ะละลายใส่น้ำนะครับเนาะ ละลายใส่น้ำถังแล้วตีตีตีเนาะครับพี่น้องเนาะ ตีเรียบร้อยแล้วก็เอาไปลดครับพี่น้องเอ้ย ก็แบบนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นตามสูตรตามหยัง แต่ว่าเห็ดนางรมสูตรเดียวกับนางฟ้าเด้อครับเด้อ นางรม นางรมเทาฮังการี นางฟ้าเนี่ยสูตรเดียวกันครับ อันนี้เห็ดขาวแตกต่างก็คือใส่น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ใส่ เขาเรียกว่าข้าวปายครับพี่น้อง ไผบ่มีข้าวปายก็ใส่แป้งก็ได้ครับ <coughs> แป้งข้าวเหนียว แป้งสำหรับทำก้อนเห็ดขาวครับพี่น้อง มันจะมีขายอยู่ดอกครับพี่น้องเอ้ย ผมก็จะบอกแชร์สูตรเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าทำไปแล้วให้พี่น้องได้มีกำไรนะครับ บ่อยากให้ขาดทุนนะครับพี่น้องเอ้ย ทำไปแล้วขาดทุนผมก็บ่อยากบอก ผมก็บ่อยากแชร์ประสบการณ์เด้อครับพี่น้องเอ้ย ผมทำมานี่ 8 ปี 9 ปีเข้ามาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่ดีผมคือสิบ่ได้ <coughs> ต่อยอดไปแบบนี้เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็เรียนมาในโครงการเนาะครับเนาะ โครงการดีๆของรัฐบาลเนาะครับเนาะ โครงการ 9101 ตั้งแต่ พ.ศ. 2560 เดี๋ยวนี้ก็จัก พ.ศ. หยังแหละครับพี่น้อง คัน 60 พ.ศ. 60 ก็หลายปีแล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนผมบ่ทันได้มีหยังจักอย่างครับ ผมทำกอกด้วยมือครับ เดี๋ยวนี้ผมมีเครื่องมีหยังเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ต้องขยายนะครับพี่น้อง ขยายแหละมันดีเฮาก็ทำต่อไปแหละครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ยาวไปพุ้นครับพี่น้องเอ้ย ทำไปหลายปีเฮาก็ได้ผลผลิตเนาะครับพี่น้อง จึงมาบอกต่อและแชร์สูตรให้พี่น้องป้องปายได้ทำไปนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ก็ดีเด้อครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นมีโครงการมาแบบนี้ เฮาก็ต้องเก็บไว้นะครับ สิ่งดีๆเนาะครับพี่น้อง แชร์ออกไปเนาะครับเนาะ ถ้าว่าวิดีโอนี้มีความรู้เนาะครับเนาะ ก็แชร์ออกไปเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าจะได้บอกต่อๆกันไป บางทีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอาจจะอยากทำเนาะครับพี่น้องเนาะ ทำแล้วมีเงินนะครับพี่น้อง ได้ละ รายได้ทุกมื้อพุ้นเด้อครับพี่น้อง วิดีโอนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ